ริสกีจะไม่เข้ามาถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสิ่งนี้ครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่คุณมีปัญหาทางด้านการเงิน แม้ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่ามันติดขัดไปหมดเลย โดยเฉพาะปัญหาหนี้สินและก็รายได้ที่มันไม่พอใช้จ่ายในแต่ละวันหรือในแต่ละเดือนหรือเดือนชนเดือนผมบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมาดูคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับมันคือเรื่องที่อัลลอฮ์กำหนดให้กับคุณเรียบร้อยแล้ว ผมจะบอกเลยครับว่าอัลลอฮ์นี่สัญญาได้สัญญาในอัลกุรอานว่ายัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุมวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรอญาตอัลลอฮ์จะยกระดับคนคนหนึ่งอันเนื่องมาจากความศรัทธาครับนั่นก็คือสวรรค์ของพระองค์แล้วก็ผลตอบแทนต่างๆที่คุณได้เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงวัลลซีนะอูตุลอิลมะดะรอญาตและบรรดาผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้ครับ อัลลอฮ์จะยกระดับคุณแน่นอนดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีมุสลิมหลายคนครับที่เข้าใจผิดเรื่องนี้ยังไงครับ มีกี่ครั้งครับเราอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมอัลลอฮ์ไม่ยุติธรรมจังเลยฉันก็อิบาดะห์เต็มที่นะฉันก็ปอซอละหมาด ทำคุณงามความดีแต่ทำไมฉันยังยากจนทำไมฉันยังคงไม่มีเงินยังคงขาดแคลนคำตอบก็คือว่ามันไม่ได้เกี่ยวครับว่าคุณจะทำอิบาดะห์เยอะแยะแค่ไหน ต่อให้คุณละหมาดจนกระทั่งหน้าผากคุณจะบวมหรือคุณจะยืนละหมาดเยอะจนกระทั่งเท้าคุณบวมอันนั้นเป็นผลพลอยผลบุญที่เราจะให้ในโลกหน้าครับและอาจจะให้ในโลกนี้แต่ที่มันเป็นในเรื่องของริสกีครับ อัลลอฮ์ให้ขึ้นอยู่กับความรู้ด้านการเงินนั่นหมายความว่าต่อให้คนนั้นไม่ใช่คนมุสลิมครับ ต่อให้คนนั้นจะเป็นคนตั้งภาคีต่อพระองค์แต่ให้คนนั้นไม่ใช่คนดีเลยแต่เขากลับมีความรู้ด้านการเงินเขารวยอยู่ดีครับเพราะนี้เองเราเห็นว่าทำไมคนนี้คอร์รัปชันทำไมคนนี้ทำธุรกิจสีเทาทำไมคนนี้ไม่ใช่ผู้ศรัทธาเลยแต่รวยเอารวยเอาถูกไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะเขามีความรู้ด้านการเงินไง ดังนั้นบรรดาซอฮาบะห์บรรดา คนที่ประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้าพวกเขามีความรู้สองอย่างพวกเขาสมบูรณ์แบบสองอย่างคือเขาทั้งเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริง และเขาก็มีความรู้ด้านการเงินอบูบักรอุมารอุสมานอาลีบรรดาซอฮาบะห์หลายๆท่านพวกเขามีความรู้ด้านการเงินในขณะเดียวกันพวกเขาก็เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จครับ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังดูคลิปนี้ผมอยากให้คุณแชร์ออกไปครับให้ใครหลายๆคนมาดูคลิปนี้และให้พวกเขาไปพัฒนาตัวเอง